สำหรับโครงการที่เราเรียกว่าโครงการก้าวย่างอย่างเข้าใจนะคะหรือว่าเพศศึกษารอบด้านอันนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราทำงานเรื่องของเพศศึกษานะคะในสถานศึกษาในโครงการเราให้ความสำคัญกับครูค่ะว่าในครูที่จะสอนเพศศึกษาเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนว่าครูจะต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะไปจัดกระบวนการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนของเรานะคะซึ่งก็คิดว่าประเด็นสำคัญของการที่ครูคนหนึ่งจะสอนเพศศึกษาอย่างเข้าใจเนี่ยค่ะก็คิดว่าจะประกอบด้วย3ด้านด้วยกันว่าครูเองจะต้องเข้าใจในมุมของเพศวิถีก่อนนะคะว่าเพศวิถีที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันมีบริบทที่กว้างมากนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเพศสัมพันธ์เท่านั้นนะคะมันมีเรื่องของสังคมวัฒนธรรมที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะมันมีเรื่องบทบาทหญิงชายที่เกิดขึ้นในสังคมมันมีเรื่องของ สุขภาพทางเพศต่างๆเรื่องโรคต่างๆหรือว่าเรื่องพัฒนาการต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการพัฒนาเยาวชนเชิงบวกนะคะว่าครูมีความเข้าใจ เด็กมากน้อยแค่ไหนอีกมุมหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นมุมที่เราต้องเตรียมครูก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะโดยยึดที่ตัวผู้เรียนเป็นหลักว่าเราสร้างกิจกรรมให้กับเขาแล้วก็ให้เขาสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะโดยผ่านกิจกรรม
สำหรับคุณสมบัติของคุณครูที่เข้าร่วมการอบรม การจัดกระบวนการเรียนรู้เพศศึกษารอบด้านในครั้งนี้นั้น เป็นกลุ่มคุณครูระดับมัธยมศึกษาที่ยังไม่เคยได้รับการอบรมมาก่อน มาจากโรงเรียนในเขตกรุงเทพและจังหวัดสมุทรปราการ และคุณครูทุกท่านเป็นคุณครูที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารโรงเรียน ให้มีหน้าที่จัดการเรียนเพศศึกษารอบด้านในโรงเรียนของตนเองในปีการศึกษาที่จะถึงนี้
ในกระบวนการออกแบบของกิจกรรมเนี่ยเราก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนก็คือคุณครูของเราเนี่ยค่ะมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมแล้วก็ในกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยเขาเองจะสามารถที่จะได้ยินคนอื่นด้วยนะคะนอกจากเขาจะได้บอกในสิ่งที่เขาคิดหรือว่าจากประสบการณ์ของเขาเนี่ยเขายังได้ยินเพื่อนด้วยนะคะว่าเพื่อนคิดอย่างไรเพื่อนคิดแบบไหนการคิดของเพื่อนเนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไรกับเขาเองนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะชวนเขาคิดวิเคราะห์ต่อนะคะจากประเด็นต่างๆเนี่ยค่ะว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดเหมือนคิดต่างจากเพื่อนเนี่ยมันมาจากไหนอย่างไรนะคะแล้วไอ้การคิดเหมือนคิดต่างเนี่ยมันมีผลต่อคนอื่นๆอย่างไรนะคะและสุดท้ายเนี่ยเขาจะสามารถนำกระบวนการเหล่านี้เนี่ยไปปรับใช้ได้อย่างไร
สำหรับกิจกรรมแรกที่คุณครูจะได้เรียนรู้นั่นคือ กิจกรรม สถานีรู้เขารู้เรา
สถานีนะครับให้อาจารย์จะต้องเข้าเนี่ยทั้งหมด 6 สถานีนะครับโดยมีกติกาว่าอาจารย์จะต้องเข้าทุกสถานีนะครับในแต่ละสถานีนั้นจะมีประเด็นนะครับให้อาจารย์ได้ช่วยตอบประเด็นคำถามในแต่ละสถานีนะครับทุกสถานีเลยนะครับอาจารย์จะเข้าสถานีไหนก่อนก็ได้นะครับโดยที่อาจารย์จะเขียนลงไปในกระดาษคลิปชาร์ตที่เราติดเอาไว้นะครับ
คือกิจกรรมนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เห็นคำตอบอะไรมากนักว่าแนวทางมันควรจะเป็นอย่างไร แต่ว่ามันเริ่มเห็นคนที่เห็นสถานการณ์ร่วมกันละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเราไม่ทำคือทำให้เขาได้มีโอกาสพูดปัญหาด้วยตัวเขาเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในโรงเรียน มีสถานการณ์อะไรบ้างที่เขารู้สึกเป็นห่วง แล้วก็สถานการณ์นั้นเนี่ยมันมีผลอะไรต่อเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดว่าเขาได้มีโอกาสพูดด้วยตัวเขาเองมันไม่ได้มาจากเรา
วิถีชีวิตและพฤติกรรมทางเพศของเยาวชนในปัจจุบันที่เรารู้สึกเป็นห่วงนะครับ สมัยนี้นะครับวัยรุ่น ไม่รักนวลสงวนตัว สื่อลามกมีอย่างกว้างขวางทำให้อยากรู้อยากลอง
พฤติกรรมหรือว่าเพศที่เขาสนใจนะฮะเขาจะ มีพฤติกรรมแปลกๆที่เราได้ยินบ่อย การล่าแต้มนะครับรักร่วมเพศ ทดลองมีเพศสัมพันธ์
ที่ไม่ใช้ถุงยาง เช่นบรรยากาศมันพาไป เช่นไปที่ มุมอับนะครับ เช่นชวนสาวไปนั่งคุยไปคุยมาบิดไปบิดมาจิ้มไปจิ้มมาเดี๋ยวก็ฟลุบเลยนะครับ
จากที่อ่านทุกข้อแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยท่านใดที่มาเขียนสุดท้าย เพราะทุกคนลงความเห็นว่าเห็นด้วยอย่างยิ่ง เปิดใจใน การศึกษาเรื่องเพศศึกษาของครู นักเรียนผู้ปกครอง เพราะต้อง3ฝ่ายเท่านั้นถึงจะช่วยกันได้สำเร็จนะคะ
จากนั้นคุณครูจะเข้าสู่กิจกรรม รู้ว่าเสี่ยง แต่
มีป้ายอยู่4ป้ายข้อความเป็นป้ายพฤติกรรม
แต่ละคนจะเลือกตอบของตัวเองนะคะที่เป็นตัวเองจริงๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคำถามขึ้นให้นะคะว่าเราทำพฤติกรรมนี้มากน้อยแค่ไหน
คำถามข้อที่1ฉันคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่นั่งรถหรือใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์หันหน้ามาด้านนี้ครับ อันนี้บ่อยเป็นประจำทุกครั้ง อันนี้บางครั้ง 50% ที่ทำได้เหตุผลนะฮะ
ไประยะทางไกลแล้วมีด่าน นี่คือ 50%
ก็คล้ายๆกันนะครับบางทีมันก็พยายามจะฝึกให้มันเป็นนิสัยเหมือนกันนะครับ
ฉันเลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์และงดอาหารทุกชนิดที่ทำให้อ้วน โอ้โห <laughs> รู้สึกว่ามันจะเท่ากันนะเนี่ยบ่อยครั้งกับบางครั้ง
อาหารที่มีประโยชน์เราก็กินอยู่นะแล้วงดอาหารทุกชนิดที่ทำให้อ้วนอันนี้ <laughs> มันปฏิเสธไม่ได้อะเราก็เลยไปอยู่กันตรงเนี้ย
จริงๆแล้วนี่ผมเรียกตรงนี้ 50-50 นี่เป็นเพราะว่า ในทุกสถานการณ์เนี่ยการกินเนี่ยเป็นเรื่องที่บางครั้งเราเลือกไม่ได้
ประเด็นที่เป็นหัวใจของกิจกรรมนี้ก็คือว่าให้ครูเห็นว่าไอ้กระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียว นะมันต้องมีหลายๆวิธีต้องทำหลายอย่างนะคะแล้วก็หัวใจของมันก็คือว่าต้องทำให้ครูเห็นว่ามันต้องแต่ละคนมีเหตุผลของตัวเองอะค่ะว่าในการทำเนาะแต่ว่าบางทีเราได้ฟังเหตุผลของเด็กมากน้อยแค่ไหนนะคะในสิ่งที่เด็กกำลังพูดเนาะแต่ว่าเราในมุมคนนอกเนี่ยเราเห็นว่านี่เป็นเรื่องของข้ออ้างหรือเปล่าซึ่งมันคนละมุมกันเลยนะใช่ไหมมุมระหว่างข้ออ้างกับเหตุผลเนี่ยค่ะมุมของคนที่ไม่ได้ทำพฤติกรรมนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่านี่คือข้ออ้างใช่ไหมแต่มุมของคนที่ทำพฤติกรรมนั้นแล้วทำได้หรือไม่ได้เนี่ยนี่คือเหตุผลของเขา
นี่คือเหตุผลเราใช่ไหม ใช่ไหมที่เราไม่ใส่เพราะว่านี่คือเหตุผลเรานะคะแต่ถ้าตำรวจมาเจอเนี่ยค่ะณตอนที่เราผมไม่แห้งแล้วเราก็ให้เหตุผลของเราเนาะนี่คือเหตุผลเราใช่ไหม ว่าเราบอกว่าก็ผมไม่แห้งอ่ะมันจะใส่ได้ยังไงใส่มันก็จะเหม็นนะเพราะฉะนั้นในมุมของเราที่กำลังบอกว่านี่เป็นเหตุผลเรานี่คือของเราใช่ไหมคะแต่มุมของคนอื่นมองก็เป็นเหตุผลไหม ไม่ได้มองใช่ไหมคะเขารู้สึกว่านี่คือข้ออ้างเนาะ
หลังจากนั้นคุณครูจะต้องเชื่อมโยงการเรียนรู้จากกิจกรรม รู้ว่าเสี่ยง แต่ไปสู่กิจกรรมการศึกษา แผนการจัดการเรียนการสอนเพศศึกษารอบด้าน ในคู่มือการสอน ซึ่งออกแบบโดยโครงการก้าวย่างอย่างเข้าใจ
กิจกรรมศึกษาแผนเนี่ยโดยเป้าหมายก็คืออยากจะให้คุณครูได้มีโอกาสรู้จักแผนการเรียนการสอนที่อยู่ในคู่มือให้ได้มากที่สุดนะคะว่าเขาจะสามารถคุ้นเคยกับตัวเล่มคู่มืออันนี้แหละที่ทางโครงการออกแบบไว้ค่ะแล้วก็ทำให้เขาได้ลองตั้งข้อสังเกตว่าเขาคิดว่า กระบวนการจัดการเรียนการสอนในคู่มือเนี่ยออกแบบอย่างไรนะคะเนื้อหามันสอดคล้องกับผู้เรียนไหมนะคะแล้วก็ ขั้นตอนกระบวนการเนี่ยมันจัดแบบไหนอย่างไร
เดี๋ยววิธีการก็คือว่านุชจะให้อาจารย์อ่านแผนซึ่งหนึ่งคนจะอ่านแค่แผนเดียวเท่านั้นนะคะอ่านแผนเดียวเท่านั้นโดยที่อ่านแล้วเนี่ยให้อาจารย์แต่ละคนช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าแผนที่อาจารย์อ่านเนี่ยมันสอดคล้องกับผู้เรียนในระดับชั้นนั้นๆอย่างไรนะคะสอดคล้องไหมแล้วก็สิ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้เนี่ยจากแผนที่เราอ่านเนี่ยคืออะไรนะคะแล้วก็ขั้นตอนหรือกระบวนการที่ใช้ ในแผนเนี่ยค่ะที่เราอ่านในแผนนั้นเนี่ยเขาใช้กระบวนการหรือขั้นตอนยังไงบ้างนะคะแล้วแผนที่เราอ่านเนี่ยมันใช้กับวิชาใดได้บ้าง
จากนั้นเนี่ยกระบวนการก็จะให้เขาลองจับกลุ่มคุยกันในระดับชั้นเดียวกัน
ที่เห็นว่ามันสอดคล้องก็ตรงว่าช่วงวัยของเด็กม.1 เนี่ยมันเป็นวัยที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากเด็กไปสู่วัยรุ่นพอดีเลย การฝันเปียกการมีประจำเดือนครั้งแรกอวัยวะภายในของเด็กผู้หญิงของเด็กผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กได้เรียนรู้เหล่านี้ เขาก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็เกิดการเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตนเองเกี่ยวกับเรื่องเพศได้อย่างเหมาะสม ถือว่าแผนนี้โอเคนะคะ
ในความคิดตัวเองคิดว่ากระบวนการกลุ่มเนี่ยใช้กับการเรียนรู้ได้ทุกรายวิชา นะคะ เพราะว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มฝึกการแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วก็ฝึกให้เด็กกล้าแสดงออก
การที่เขาดึงเด็กลงไปอยู่ม.2 หมายถึงตัวละครเนี่ยอยู่ที่ม.2 เนี่ยเนื่องจากว่าต้องการให้เด็กม.3 เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโตพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับน้อง สิ่งที่เด็กได้เรียนรู้ก็คือการฝึกการให้คำปรึกษา ฝึกคิดแก้ปัญหา ซึ่งถ้าเขาคิดว่าเป็นปัญหาเขาบางทีเขาอาจจะคิดไม่ได้ แต่พอเป็นปัญหาคนอื่นเนี่ยเขาสามารถที่จะให้คำแนะนำได้
เมื่อศึกษาแผนแล้วก็ถึงเวลาที่คุณครูทั้งหลายจะได้ทดลองสาธิตการสอน โดยมีเพื่อนครูด้วยกันทำหน้าที่เป็นนักเรียนจำเป็นให้กับการสอนครั้งนี้
เดี๋ยวเราจะมีรูปนะคะ ให้นักเรียนดูบนกระดาน เรียนบอกนะคะว่าดูภาพแล้วรู้สึกว่าเรารับได้หรือรับไม่ได้นะคะกับภาพแรกก็คือหนุ่มสาวจูงมือกัน นักเรียนรับได้ไหมคะ รับได้นะคะ มาดูรูปที่สองเห็นภาพนี้เรารับได้ไหมคะ
รับได้ยกมือครับ
รับได้ยกมือ รับได้นะคะ
ใครรับไม่ได้บ้างครับ
คราวนี้นะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนนั่งจับกลุ่ม เราจะให้วิเคราะห์นะคะดูภาพ แล้วก็ระดมความคิดเห็นนะคะของบุคคลภายในกลุ่มว่ามองภาพนี้แล้วรับได้หรือรับไม่ได้นะคะ
เป้าหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ให้คุณครูได้มีโอกาสลองทำนะคะโดยที่ให้คุณครูได้เห็นว่าถ้าเขาได้มีโอกาสลองสาธิตการสอนเนี่ยเขาจะเจอสถานการณ์อะไรบ้าง
เสร็จหมดแล้วนะคะคราวนี้เราจะให้แต่ละกลุ่มนำเสนอ
ภาพนี้เลยค่ะตำรวจบุกเข้าตรวจค้นคลินิกทำแท้งนะคะก็มีทั้งรับได้แล้วก็รับไม่ได้ที่รับได้ก็คือเห็นใจแม่ของเด็กนะคะว่าอาจจะไม่พร้อมไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ก็ โดนข่มขืนค่ะที่รับไม่ได้ก็คือ บาปค่ะ แล้วก็เป็นตราบาปติดตัวของผู้หญิงไปตลอดว่าตัวเองเนี่ยเคยทำแท้งมา
สุดท้ายถ้าแผนนี้จบแล้ว50นาทีเนี่ยผู้เรียนของเราต้องได้อะไร นะคะครูต้องกลับมาตีอันนี้ให้ได้ด้วยหลังจากที่สอนเสร็จนะคะว่าสุดท้ายพอสอนไปครบ50นาทีแล้วเนี่ยผู้เรียนเราไปถึงวัตถุประสงค์ที่วางไว้หรือเปล่า
มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร
คิดว่าน่าจะเป็นข้อดีค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเพื่อนอีกหลายๆคนค่ะ
ค่ะ
ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้รู้ความคิดคนอื่นว่าอ๋อเธอคิดอย่างนี้นะแต่เราคิดแบบนี้อะไรอย่างนี้
ครับก็เหมือนกันครับได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับว่าแต่ละคนได้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับภาพที่เห็นนะครับ
หลังจากที่เขารู้จักแผนทั้งหมดแล้วนะคะก็คิดว่าต้องกลับไปดูเรื่องการใช้จริงแล้วค่ะว่าเขาจะวางแผนการกลับไปใช้ของเขาอย่างไรแต่ว่าเป้าที่เราอยากจะพาไปให้ถึงก็คือทำยังไงให้เด็กของเราได้เรียนอย่างน้อยเนี่ย16 ชั่วโมงต่อปีในแต่ละระดับชั้น
ในปีการศึกษาต่อไปนี้นะคะคุณครูจะสอนระดับม.ปลายก็คือระดับม.4 กับม.6 ก็คือยังอยู่ในวัยที่เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษคุณครูก็ว่าจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดให้กับเขาอาจจะผ่านวิชาของแนะแนวซึ่งครูที่เป็นที่ปรึกษาต้องสอนแนะแนวเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณครูได้สอนเด็กเหล่านี้อยู่แล้วในวิชาภาษาอังกฤษของครูก็จะสอดแทรกอยู่ในรายวิชาตอนที่เราสอนด้วย
หลังจากที่ได้อบรมแล้วเนี่ยเราเข้าใจเทคนิคนะครับวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้าน หลักจิตวิทยาไม่ว่าจะเป็นด้านกระบวนการ ข้อมูลเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ให้ความรู้กับเด็กได้อย่างเต็มที่การอบรมเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้บุคลากรในโรงเรียนเข้าใจปัญหาของเยาวชนปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเมินตามที่ผมรู้สึกแล้วเนี่ยนะครับคงจะไป ด้วยดีครับในเรื่องของกิจกรรมเพศศึกษา
สิ่งที่ได้เนี่ยได้เยอะเลยนะครับในเนื้อหาเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ กระบวนการแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ทัศนคติเปลี่ยนไปเยอะเห็นความสำคัญของเพศศึกษาเยอะ ว่ามันเป็นปัญหาของสังคมไม่ใช่ปัญหาของเยาวชนอย่างเดียวเพราะนั้น ผมคิดว่าผมจะต้องนำไปสอนในชั่วโมงในคาบเรียนของวิชาแนะแนว ในทุกระดับชั้นที่ตัวเองรับผิดชอบ ครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะก็ได้ความรู้ใหม่ๆวิธีการเทคนิคแล้วก็กระบวนการสอนหลังการอบรมนะคะก็จะต้องได้รับหน้าที่ทำการสอนก็คงจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวต้องไปลองดูว่าเวลาสอนจะเป็นยังไงค่ะ
เราจะไปติดตามผลของการอบรมในครั้งนี้ว่าหลังจากผ่านการเตรียมพร้อมและการพัฒนาความรู้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้เพศศึกษารอบด้านไปแล้วนั้นคุณครูจะนำกลับไปใช้สอนจริงในห้องเรียนได้หรือไม่และจะนำกลับไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบใดกันบ้างติดตามกันต่อในตอนหน้า